การจัดการสุขาภิบาลโรงเรือนโคนม ทำความสะอาดภายในโรงเรือนโคนมให้เป็นระเบียบเรียบร้อย กำจัดมูลสัตว์ภายในโรงเรือน เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและพยาธิ โดยการดันเป็นกองไว้ ก่อนจะนำออกจากโรงเรือน มูลสัตว์ที่แห้งบรรจุใส่ถุง เพื่อเป็นปุ๋ยไว้จำหน่าย หรือเป็นปุ๋ยสำหรับลงแปลงหญ้าในรอบต่อไป เมื่อนำมูลสัตว์ออกจากพื้นโรงเรือนเรียบร้อยแล้ว
พื้นนะครับ
โรยปูนขาวบางๆบนพื้น แล้วฉีดพ่นด้วยยาฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่องรีดนมหลังจากรีดเสร็จแล้ว
ก็เห็นอยู่
จุ่มหัวรีดทั้ง4หัวลงในถังน้ำที่สะอาดที่เตรียมน้ำไว้ ดูดน้ำให้เข้าถังรีดนมจนเต็มถัง หลังจากนั้นทำความสะอาดถังรีดทั้งภายนอกและภายในให้เรียบร้อย ถอดชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องรีดนม แล้วแช่ชิ้นส่วนต่างๆเหล่านั้น ลงในน้ำยาล้างจานที่ละลายในน้ำอุ่น ทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องรีดนม ในส่วนที่เป็นรูปทรงกระบอก ให้ใช้แปรงขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนล้างด้วยน้ำสะอาด ท้ายสุดล้างอีกครั้งด้วยน้ำผสมคลอรีน ก่อนนำไปผึ่งให้แห้งในที่ร่ม